เอาละครับพี่ก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว Roblox ทุกท่านเลยนะครับวันนี้พี่ก็จะเอา Super Human กับดาบบิ๊กมัมมา combo กันนะว่ามันจะตึงแค่ไหนติดตามพี่ด้วยนะครับกูจะทำคลิปแค่4 นาทีมามึงมาคนแรกเลย โดนแต่ยังไม่โดนกูเลยโอ้โหแม่งเผาไซบอกด้วย คือถ้าพี่ทำคลิปไปแล้วพวกมึงไม่ดูกันนะกูจะแบบอะไรวะแบบเบคอนน้อยมันก็ไม่มีใครดูพี่เลยไง พี่ก็เลยต้องมาทำคลิปโง่ๆนี่ไงนี่โดนกูโดนโอ้โหไอ้เจ็บไอ้ทำเจ็บ เจ็บแล้วเจ็บแล้วจำไหมไม่จำครับจะพุ่งใส่อย่างเดียวเลย นี่มึงมามึงหนีกูไปไหน พี่จะไม่พูดคำหยาบนะครับแต่พี่ก็จะพูดเหมือนเดิมแหละมันเป็น character ไอ้ช่องพี่มันมี2 character ครับน้อง มามึงอยู่ไหน เอ้ยไอ้นี่คือใครเนี่ยเอ้ย มันจะเอากับพี่เปล่าพี่ว่ามันน่าจะเอากับพี่นะแต่มันไม่โดนสักคนเลยไงหาคีแต่ละคนมันหนาคือไงไม่จำเป็นต้องเปิดเลยหาคีอ่ะ เอ้ยผลอะไรนี่โอ้ผลความรักด้วยคิมิโนโตะไหมนี่ โดน มาจังหวะนี้ ปึ๊บ ใช่แข็งปึ๊บเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีสวนดูคลิปพี่จอเลยเนี่ยโดนตายนะแปะเรียบร้อย จุกรูตายมาอีกคนนึงมันเหมือนจะเอากับพี่ไง มึงมาเลยมา อยู่ไหนคนไหนจะเอากับพี่ โอ้โห โดนไปน้อง โดน Super Human พี่ไปอีก พุ่งไม่โดนไงจอดนี้ โอ้เตะไม่โดนด้วย เอ้ยกูทำอะไรอ่ะตอนเนี้ยจังหวะนี้เอ้ยโดนแช่แข่งงานเข้าแล้วไง โอ้ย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  หลบหลบหาคีสังเกตขั้นสูงนี่ คือเปิดหาคีเป็นนะพี่เปิดหาคีแล้วพี่แบบพี่ฝึกเปิดหาคีมาไง โคตรสุดเลยโอ้ย กูโดนหรือมันโดนวะเนี่ย เหมือนมันไล่ล่ากันนะพี่จะฆ่ามัน มามึงมานี่เลย นี่ตีไปซูเปอร์ ใช้มาโอ้โหไม่โดน มึงทำบุญวัดอะไรวะเนี่ยขอไปทำบุญเรียบร้อยตายไม่ได้เก่งอะไรเลย มึงมาใครจะเอากูอีกไม่มีไงดูทรงแล้ว ไอ้นี่เหรอไอ้นี่จะเอาต่อไอ้นี่หิวแบบหิวกระแสไงหรือว่ากูจะเอามันก็ไม่รู้ ที่บ้าไอ้มา เฮ้ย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  มันเอากันแล้วพี่ไปเสือกไง ตอนนี้กระแสพี่มันไม่มาไงตอนเนี้ยแบบคนดูไม่มีคลิปเลยไม่รู้แบบคนดูหายไปไหนพี่ก็จะหิวกระแสอย่างนี้แหละ เออ โดยไม่โดนฮาชิแกะ ปั้งโอ้โหอีกนิดเดียวมันก็ไม่ตายให้กูเนาะ มา วิ่งขึ้นไปไหนเออ โดนดาบบิ๊กมัมฆ่าแล้วเรียบร้อย น้องมา อีกคนนึงนี่ ปล่อยไปดาบบิ๊กมัมโอ้โหไม่โดนไม่โดนอีกโอ้โหเบิดคำสิเบาเลย นี่ อดูเอ้ยมานี่เองจะฆ่ากับพี่ไหมเนี่ยถ้าเองไม่ฆ่าเองก็ยืนหม้อพี่ไปซะ มันน่าจะยืนหม้อพี่นะพี่ดูทรงแล้วนั่นไง ตายเรียบร้อย มาครับน้องมันไม่ได้ตึงอะไรเลยมา เหมือนจะเจอไงอีกคนนึง มึงจะแอคทำไมเฮ้ยผลสายฟ้าน่ะมานี่มึงมานี่ มึงไปไหนมันหนีพี่แล้ว เฮ้ยไปตามมันไป โอ้ไปแล้วอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยหายเฮ้ยบนโอ้โหบนต้นไม้มันหนีเร็วเกิน ปึ๊บมากูจะไล่มึงให้ดู ปาบ คือพี่ทำการรีเผามิงมานะครับน้องพี่ว่ามันไม่ได้เลยเผามิงนี่ โดนนี่ไงซูเปอร์เฮอร์เมนแล้วก็อัดเข้าไป โอ้โหปล่อยไม่โดนไงมึงปล่อยลมเฉยๆไงโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีทำไมเฮ้ยน้องสู้กับพี่หรอพี่หิวข้าวหัวตอนเนี้ยคือพี่เล่นเผาบิงมาแล้วแม่งข้าวหัวกูหายหมดเลย ตอนนี้แม่งแบบโอ้เสียใจเลยแบบต้องแบบเอาเผาเดิมแล้วแหละดูทรง โดน นี่ไงตายไม่ได้ตึงอะไรเลย พี่ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้พี่ก็มีเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะพี่ขอรีเผาคืนก่อนแม่งจะได้หรือเปล่าไม่รู้ไว้เจอกันครับผม ตอนนี้พี่ขอรีอีกรอบอ้าบโอ้โหเผามิงมึงเอามาทำไมเฮ้ย โอ้ ได้ไหมโอ้มนุษย์ บาย